โอเค เหรียญเนี้ยซื้อได้อยู่ราวๆประมาณ 4,000
4,000แล้วทองอะทองหน่อย
อันนี้บางเจี๊ยบเลยพี่ไม่ใช่พาร์ทรวมทองเนี่ยซื้อได้
ได้
4,000แต่พี่ไม่เอาไม่เป็นไรอันไหนไม่เอาเอาออกอ่ะเอาออกไปเลย
เอออันนี้เก็บอันนี้
เก็บมาหาคุณ
เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้
เก็บมา
มึงเก็บมาหาคุณ
เออ
สภาพนี้ซื้อสัก 1,200
เอา1,500เลยนะเดี๋ยวนะพี่กูโตกำลังมา
โอ้ยขายได้
กูเหนื่อยเลยวะกูฟังแล้ว
ยอม
1,200 ยอมเอาหยวนหยวนเอา1,200 พี่เขียน 1,200เออ
กูเหนื่อย ฟังแล้วกูเหนื่อย
มันเป็นราคาปัจจุบันนะดิพี่
เอาอะไรไม่พี่เอา
น่าจะพี่น่าซื้อมาด้วยกันใช่ไหมถึงรู้ราคาใช่ไหม
ไม่รู้พี่ไม่รู้มันแอบไง
ผมไม่รู้ มันจำราคาไม่ค่อยได้เพราะ
อ๋อ
500-600
มันซื้อมาแล้วมันฉีกทิ้ง
อ๋อ
กลัวรู้กลัวเมียรู้ไง
อันนี้ไม่เขียนนะ1,200นะพี่
1,200
หยวน
1,200
โอ้
แป๊บนึงนะสักครู่โอ้โห อัน
500อ่ะไม่ต้อง
ไม่อันนี้500ไม่ได้พี่อันนี้เอาออกก่อนก็ได้
เอาอย่างแอบไม่สวยไม่สวยผมเลย
พระขายได้มาไม่ใช่แต่พระไม่ใช่มันคนละรุ่น
เหรอ
คนละรุ่นกันอันนี้ขายได้มา300-400สภาพ300ได้ไหมอ่ะ
โอ้รุ่น เอาพี่เอาไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรพระแย่แล้ว
เอา
ไม่รู้จะห้อยอะไรแล้ววัน
ไป
ไม่กูกำลังจะงงงอยู่ไง
ซื้อเป็นชิ้นนะ อันนี้ผมซื้อได้ประมาณ500อ่ะขายได้600-700 650ประมาณนี้
ครับ
โอเค ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคนในร้านแม่งมากดราคาแม่งจะซื้อผมถูกกันอย่างเดียวเลยสภาพที่ผมซื้อได้ประมาณ800ครับขายได้ประมาณ1,000
อันนี้เก็บ
เก็บไปก่อนเอาไป
เก็บหาคุณ
อันนี้ก็หลักร้อยเอาไว้ก่อนไหม
เอานี้ก่อนเอาหลัก
โอเค
อ่ะเก็บมา
ร้อยเลย เก็บไว้กัน
อันนี้ผมซื้อได้ประมาณ 2,000
โอ้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อันนี้หนักนี่โดนหนัก
โดนหนักใช่ป่ะเต็มอ้อคุณแผน
อันนี้ผูแก้วนะพี่นี่หลังจานด้วยนะ
ใช่ผู้แก้วเกตาโล โอ้นี่พี่น่าจะโดนน่าจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่รอด
ปั๊ม หลังจานด้วย ผูแก้ว
อันนี้ซื้อได้
เลขที่ออก อะไร
เหนื่อยเหนื่อย
พี่เก็บไว้ก่อนก็ได้
นี่ไง
ซื้อได้ไม่แพงหรอ
ผมรู้ <laughs> ไม่เป็นไรพี่
ซื้อได้ประมาณ60อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
น่าจะโดนมาเป็นหมื่นผมเข้าใจพี่ 6,000พี่
โอ้ 60,000 นะ โอ้โหถ้า60,000เนี่ยไป
60,000ผมพี่เขาขายผมอยู่แล้วล่ะ
ขายหมดนี้ไม่ถึงไหม
ซึ้งเลยนะ
อันเนี้ยผมซื้อได้ประมาณ800พี่ขายได้1,000
เอาไปพี่เอาไป
นี่ครับ อันนี้เก็บ
อ๋อเก็บ
วันนี้หลักร้อยต้นๆเลยเก็บ คุณปิยะ
ครับ
เหรียญฉลุพ่อสาครขายได้ไหมตอนนี้
ทองแดงแค่ประมาณ200-300เองครับ
อันเนื้อเงินนะ
นี่เงิน
เงินก็ไม่เท่าไหร่
นี่เท่าไหร่ข้ามพันไหม
อืมผมว่าน่าจะ แต่ประมาณไม่ พันนะประมาณพัน
โอ้โหเก็บไปก่อน
คนร่วง
ไม่ พี่ไม่ได้โคตรร่วง ร่วงแทบไม่เล่นเลยดีกว่า
โอ้
เหรียญสายระยองนี่พี่ซื้อเหลือ
ข้างไหนข้างหลัง
ดีนะออกไปเยอะแล้วไม่งั้นตายไม่กี่ไว้
ถามว่า ใช่อันนี้ขายได้ไม่กี่ร้อยเลยพี่เอาไว้ก่อนไหม
ครับ
ผมซื้อได้300นะโอเค
โอ้โห เจ็บๆเลยนะ
ร้องกันทั้งนั้นเลยพี่ราคาตอนเนี้ย <laughs> จริง
อืม
อันนี้ผมต้องซื้อตามความเป็นจริงนะอันเนี้ยขายได้ก็ไม่กี่บาทพี่มา600-700
อืม
โอเคผมซื้อ500นะ
อ่า
โอ้โหเจอราคาสุดเจ็บเลยนะ
มันต้องซื้อตามความเป็นจริงอะพี่
เออ
อันนี้เก็บ
ผมถ้าอันไหนเบียด
เขาแล้ว
มันล้นพี่ผมก็คืนผมไม่
ไปพี่รู้พี่นี่เลย
อยากจะซื้อไว้เหมือนกันเพราะว่าซื้อมาผมก็ขาดทุนผมก็ไม่อยากซื้อ
ได้ไหมได้ไหม
คู่นี้ผมซื้อได้ประมาณ1,400
เนี่ยวะ
26มันขายได้เหรียญละ800 ถึง 900ผมซื้อได้เหรียญ 700
พันเอา 1,500พี่นะ
750เหรอ
เออ
โอเคอ่ะ
1,500วันนี้เดียว
<laughs> เบียด บ้านนี้เบียดล้อลากเลยฮะ โหอันนี้ซื้อมาแพงเก็บเถอะ
นี่80,000เอาพี่ให้เท่าไหร่เอา
ฮะ มันได้ไม่กี่บาทเลยพี่หลักพันต้นๆเลย
โอ้เอาเก็บเลยเหรอพัน
เก็บเถอะก็ผมบอกผมซื้อมา4 เม็ดเอาอะพี่พลาดเอาเลี่ยมทองพี่ก็อุ้ย
มัน
สวยกว่าของพี่อีก
ลูกอมปู่ทิมหรือลูกอมฟันผุ
ไม่เก็บก่อน
จะพูดยังไงดีอะ
กูซึ้งเลยอะ
ฟันกูผุมาแล้ว
ไม่หลักพันมัน
ไม่พี่ซื้อผมก็ได้ผมขายเอาเม็ด
เออ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ละ5,000 พร้อมเลี่ยมทองเลย
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เอาไหมล่ะ พี่จะได้รู้ว่าผมไม่ได้นี่ไง
เออรู้ไม่
ใช่เชื่อ
ไม่ได้พูดตามความ
เป็นไรหรอกเราเล่นเราเล่นเราเล่น
นะพี่เชื่อไม่ใช่ไม่เชื่อนะเราเชื่อนะ
ผมเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอะพี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงใช่เพราะ
ใช่ไหมวงการตอนนี้ใช่ไหมครับ
ผมซื้อมาผมเอามาขายผมขายไม่ได้ผมไม่รู้ซื้อมาทำไมอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ผมซื้อได้ประมาณ 700อะผมขายได้800
บ้านเรา
ถึง 900ปูไข่
อ่าครับ
ลาวอยู่ข้าง
เฮ้ยอย่าไปวางรวมกันดิ
บ้านนอกบ้าน
นี่ร้อยอย่างนี้ใส่ถุงเดี๋ยวมันจะไม่แดง
อ๋อ เออเอา ไอ้ใส่ถุง
โอ้โหอันนี้หลักร้อยต้นๆเลยพี่แต่ไม่สวย
เอานี่เท่าไหร่พี่กี่ร้อย
300
500นะ
ไม่เอา500ไม่ได้ขายได้มัน400นะซื้อให้300เลย
หลวงปู่เลย
พี่ดูจะป้าบดิ
หลวงปู่เลยวะ
ไอ้พ่อโตเก็บก่อนเออเก็บก่อนเก็บก่อน
เอาเก็บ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 ก่อน
อะไรของมึงวะ
เดือนนะ
โอ้โหอันนี้ก็หลักร้อย คุณปิยะปิตาวัดสาครเนื้อเงินตอนนี้
โอ้
พิมพ์เล็กเหรอ
เออ
พิมพ์เล็กหนักร้อย
เอาโอเคเก็บไว้ก่อนนี้
เก็บเก็บเก็บ
เสียดายเนื้อเงิน
สภาพ สภาพไม่น่าสงสารกู
เศร้าเลย
จริงพวกนี้มันเอาเก็บก่อนดีกว่า
อันนี้เท่าไหร่
โอ้โหสภาพนี้ไม่กี่ตังค์เลยพี่เก็บเถอะเสียดายอย่าขายเลยนะเก็บเลย
เนาะ
อืม
เก็บเลย
น่ารักนะ
เก็บดีๆนี่แนะนำให้พี่เก็บนะ
น่ารักน่ารัก
ใช่ผมไม่อยาก
น่ารัก
ใช่ป่ะ
สงสารนะมาตะไกลด้วยนะ
จริงๆนะพี่มัน
อันนี้เก็บอันนี้เก็บดีกว่าไหนเก็บเก็บ
โคตรเบียดเลยเนี่ยกำไรองค์100 200 เบียดเอียดเลยอ่ะ
แบบ ฟังแล้วเนี่ยเศร้าเลย
เก็บไปเก็บว่าเก็บไป
อันนี้หน้ามันเพี้ยนนะพี่ผมดูทำไมขอบเขือพระแท้แต่ทำไมหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้
หลวงพ่อไหน
เพราะเอีย อันนี้ซื้อเต็มที่ก็ได้อยู่ราวๆพระรวมทองได้อยู่ประมาณโอ้โห ทอง2 กรัม พระไม่กี่ตังค์เลยดิพระมรดกนี่เหรอพี่
ใช่
ผมซื้อได้55
น้อยไปหมื่นนึง
55,000
5,500พี่
เฮ้ยอย่าพูดแล้วพี่ดีใจดิ
โหดี
พระพี่ไม่มีหลักหมื่นเลยเนี่ย
แพ้แล้วเหรอพี่
โอ้โห
พระหลักหมื่นไปไหนหมดแล้วอ่ะผมว่าพี่ต้องมีนะหลักหมื่นหลักแสนอ่ะ
หลักหมื่นขายไปบ้างบางส่วนแล้วพี่
อ๋อ
ขายไปขายไปเยอะ
ก็ได้มีแล้วก็มีชุดนี้ยังไม่จบครับอันนี้ผมซื้อได้13,500แล้วก็มีองค์นั้นพี่ผมต่อพี่ไปเท่าไหร่นะ
เนี่ย เนี่ย
อีกองค์แรกอะหลวงพ่ออะไรนะผมลืมแล้ว
สากหักแล้ว
เออสักหักอะคุณแผนสักหักอะ
เนี่ยเส้น
บอกพี่ไป75
เออ
ถ้าคุณอันนี้ผมตีพี่เท่าไหร่นะ13,500 75มันเท่าไหร่มัน22,000เนาะเอ้ย21,000ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
13,500กับ75 21,000ถ้าสองรวมกันผมให้ได้20,000ให้เพิ่มได้2,000 23,000ได้เพราะมันไปเบียดถั่วไปถั่วมา
งวด 25,000ไม่ได้
เออ
มันถั่วเว้ยพี่มันถั่วขึ้น4,000เลยดิ
โอ้โห
เออนี่ถั่วนี่
ไม่ใช่มันถั่วนี่2,000มันไม่ไหว
ไหว
ไหวพี่
ถ้า 23ได้อยู่เพิ่มให้2,000ได้แล้ว มันชัวร์
พี่ก็23มันเท่าไหร่อะ25
บวก20โง่
เออรวมค่าเนี่ยน้ำมันค่า
อ๋อ
ไม่
มาหาพี่
คือคำนวณไม่ได้21อันนี้คือเบียดแล้วนะ
ไม่ คนอื่นชอบขอกูขอมั้ง
เออ เออเรามาไกลนะ
ไม่กูต้องใช้สูตรทบมั้ง
ไม่อันนั้นที่เขาขอคือมันเป็นพวกพายย่อยพาเกที่ช่วยเหมาของ
ครับ แล้วผมค่าแท้ผมขอพี่พี่ต้องให้ผม
ไม่ ของพี่มันเบียดเข้าใจป่ะกำไรมันหลักร้อยแต่ละองค์อะแล้วพอถ้าพี่เอาขึ้นถึง4,000อะ
เบียดแบบ
พี่มาไกลนะ
เท่ากับผมทำงานฟรีเลยเข้าใจ
มาไกลนะคะ
พี่ผมก็ซื้อให้พี่แบบเต็มอ้อเลยนะเนี่ย
เต็มอ้อ
เต็มอ้อเลย
น่ารักจัง
ล้อ
จริงๆอ้อเลยอะ
กูล้อฟรี
อ้อแอดเลยอะอ้อเลยอะ แอดเลยเนี่ย
ไอ้แค่2,000เองโอ้ยค่าน้ำมันรถเนาะ
ไม่พี่เข้าใจว่าพระพวกนี้มันกำไรหลักร้อยเนี่ยผมซื้อเนี่ยผมซื้อพี่700ผมขายได้800กำไรร้อยเดียวเอง
ครับ อ่าใช่
อย่างเงี้ยซื้อพี่องค์ละ1,500ผมขายเต็มที่ก็ไม่เกินองค์2,000 อ่ะได้องค์ละ 500
อันนี้พี่บอกเท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่นะ
อันเนี้ย13,500
ร้านนู้นนะ
อันนู้นมัน75มันสององค์รวมกันมัน 21,000 บาท
อ๋อพี่บอกเพิ่มเป็น 23,000
ใช่ผมก็เลยเพิ่มให้เป็น23,000ให้อีก 2,000เพิ่มให้อย่างละพัน
อืม เอา24,000พี่ เร็วๆพี่ใจอ่อนเร็วๆเร็วดิ
24,000นะพี่จัดไป
กูใส่ถุงแล้วนะเนี่ย
เอาเร็วๆเดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนใจ
โอเคอ่ะสอง
เออ เอาลูกอมไปลูกเอาลูกอมไปลูกละหมื่นลูก
กูอุตส่าห์ใส่
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูอุตส่าห์ใส่ถุงแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้กูแกะอีกนะ
รวมตอนนี้ไปยากมากเลยครับพี่
โอเคจบนี่
นี่นะครับก็ เดี๋ยวคิดราคาให้คุณพี่ก่อนนะครับ
ครับ
3,000เป็น4,500 4,500เป็น7,500 7,500เป็น8,100 8,100เป็น8,600 8,600เป็น8,600เป็น9,400 9,400เป็น11,000 13,000 14,200อ่ะแบบเป็น4,500 4,500เป็น5,000 5,800 5,800 6,100 6,600 6,600 7,600 8,100 8,800แป๊บนึงครับ18,800บวก24,000นะครับ ถูกต้อง42,800
เออ
เพราะว่ามัน18,000ใช่42,800ถูกต้องพี่โอเค
อ่า อ่าใช่
42,800นะครับก็จะเป็นพระประมาณนี้
ครับ ครับ
ยักษ์
โอเค
ยักษ์กดปิดให้พี่เขาหน่อย
เอาเงินสดนะพี่เนาะ
ครับ
โอเค
กดดับก่อนเลย
เดี๋ยวผมให้เงินสดพี่40,000นะผมโอนให้พี่2,800นะ
ครับ ครับ
ลูกตามใหญ่เลยป้ากับแม่ไปเที่ยวไหน
อ่า
อ่ะพี่40,000ครับ ผมเลยพี่2,800
ปล่อยไปเยอะเลยไม่งั้นจุก
น้องก็ส่งมาเข้าบัญชีแล้ว
เออ
เข้ายังครับเรียบร้อยเนาะพี่เนาะ
ถ้าไม่ปล่อยไปมาตอนนี้จุกแน่เพราะเรา
เรียบร้อย
ใช่เพราะเมื่อกี้ผมคำนวณของพี่ถ้าคำนวณของผมก็อยู่ประมาณ40,000กว่าๆนี่แหละก็จะต่อก่อนคำแรกก็30,000กว่าก่อนใช่เพราะว่า
พอ
น่ารัก
เอาไปมันต้องมีช่องทางกินใช่ว่าผมซื้อพี่30,000กว่าผมอาจจะไปมีกินกำไรประมาณ10,000ถ้าขายทยอยขายนะเมื่อกี้ผมคำนวณในราคาที่แบบว่าไม่ได้เบียดขนาดนี้อันนี้มันเบียดแอดเลยไง
นี่ดูถ้าจะเจ็บตัวเยอะนะแต่ไม่กล้าบอกนะไปแอบเช่ามาเออเช่าเท่าไหร่ไม่รู้
ใช่แต่ว่าเพราะในเนี้ยที่ไม่เอาเลยเพราะมันบางอย่างมันขายใช้ไม่ได้บางอย่างมันถูกมากแต่ผมพอรู้อยู่แล้วว่าพี่ไม่อยากขายหรอกเพราะมันถูกเกินผมก็ไม่อยากซื้อ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าบางทีเราเข้าใจบางเมื่อก่อนมาองค์3-4 พันแต่ตอนนี้มัน500-600 300-400ยังมีเลยอ่ะมัน
ไม่รู้เขาเจ็บเขารู้อยู่คนเดียวแหละแต่เรา
อืม
เฮ้ยแต่เรื่องธรรมชาติที่
ไม่รู้หรอก
ใช่ครับ
พ่อค้า
เราเล่นหุ้นครับเราเล่นหุ้นเราซื้อทองเหมือนเราซื้อทองบาทหนึ่งแล้วเราวันเนี้ยทองมัน
ใช่
เวลามันขึ้นเวลามันลงอะเนาะเราเข้าใจเขาแหละ
ตกจริงๆแล้วเรา ใช่มันเหมือนหุ้นเลยพระเครื่องเหมือนหุ้นเลยพี่ มันผันผวน แต่ถ้าคุณเก็บถูกทางเก็บอะไรเงี้ยส่วนมากมันก็จะ แล้วแต่ความแล้วแต่พี่มัน
พูดถึงการเดี๋ยวนี้มันขึ้นเร็วลงแบบโอ้โหแบบน่ากลัวไม่เหมือนเมื่อก่อนเนอะ
ใช่มัน ใช่เมื่อก่อนมันขึ้นเมื่อก่อนมันขึ้น
สวิงแรงอ่ะ เออ
ค้าง
เออ
มันก็จะอยู่เวทนั้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่รู้ เออ
ทุกวันนี้อยู่ๆก็มาขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ย
เออ อะไรของมันก็ไม่รู้
แล้วบางทีคนเอามาจะมา
ต่างประเทศชอบอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วครับมันชีวิตเรามันใช้ซะ
ใช่
อย่าไปบงการเลยอยากทำอะไรก็ทำ
เรียนจบอ่ะ
ผมนี่ไม่มีเวลาไปเที่ยวเลยพี่
อืม
แล้วแต่งมา5 ปีเรียนจบก็แต่งงานแต่งงานก็เที่ยวอย่างเดียว
มันต้องอย่างนั้นแหละ
ใช่
เที่ยวอยู่โอ้โหหลังๆเขา
ไอ้เนี่ยเด็กผู้หญิงอ่ะ
คือผมหยุดได้ตลอดเวลา
วันนี้ยังดีเจอนะทุกทีเดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกผม
อืม เหรอไปข้างนอก
ใช่ครับใช่
ยังว่าเฮ้ยแกอยู่ปะวะ
ใช่ไหมลูกอ๋อ
โอ้ยน้องยังอยู่วะเอาดียังอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ได้โทรมาเลยเหรอ
ไม่โทร
แล้วเนี่ยบอกว่าจะ
เออ
อ้าว
ไปไหนอ่ะ
ก็ผมก็
ถ้าพี่ไม่อยู่มีคนอื่นซื้อใช่ไหม
มีครับมีคน
เออกูถึงไม่โทรไงก็เวลาเขามีคน
มีคนอื่นซื้อแต่ว่าถ้าพี่มามันอาจจะต้องโทรหาผมแหละ
อ๋อมันก็จะไม่ง่ายขนาดนี้คุยไม่จบอะ
แล้ว ก็ให้มัน ถ่ายมาแล้วให้ผมประเมินราคา
แต่แกมันจบง่ายไง
อ๋อ
ใช่
อืม
คือมันจบเลยไม่ต้องผ่าน
เพราะมันไม่กล้าตัดสินใจขนาดนั้นเพราะว่าถ้าพี่จะเบียดขนาดเนี้ยมันก็ต้องถามผมจะเอาไหมเพราะบางทีผมนี่อาจจะได้กำไรแค่2-3 พัน
อ๋อจังหวะเราต้องออกไปดูบ้านลูกค้ามั่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ผมจะไปเพราะเคสใหญ่ๆจริงๆผมต้องไปสามพรานวันเนี้ยสาย7
โทรมาผมมาไง
โอ้โห
อันนี้เขาตีไว้400,000 แต่ผมดูจากหน้าพาร์ทแล้วคำนวณผมนั่ง
แล้วเราก็อยู่แถวนู้นน่ะ
อืม
คำนวณไล่ทีละองค์แล้วมันก็ยังไม่ถึงไง
อืม อืม
ก็เลยไม่ไปดีกว่า
อืม
เก่งนะเพิ่งทำได้2
400,000
ปีเก่งนะ
ผมเล่นพระมานานแล้วครับ
อ๋อมันเปิดหน้าร้านเพิ่ง2 ปี
แต่ว่าผมมาเปิดตรงนี้ได้ 2ปีใช่ใช่ผมตามตูดพ่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ก็ อ๋อเมื่อก่อนป๊าป๊าทำเหรอลูก
ใช่ครับแต่พ่อ
อ๋อเขาทำงาน
พ่อผมเป็นโฆษกงานประกวดพระ
เห
โอ้โ
ใช่
รอ
ห
ใช่ใช่
อ้าวแล้วมีไม่มีพี่ชายเหรอ
ผมอยู่ในสมาคมตั้งแต่เด็กเลยครับ
ไม่มีพี่ชายผู้ชายเหรอ
พี่น้องผม10 กว่าคนนะไม่เอาอ่าวสักคนเลยครับ
สิบกว่าคน
อ๋ออุ้ยน้องเยอะนะ
ไม่มีแต่พี่น้องผม10 กว่าคนครับผมเป็นลูกคนเกือบรองเล็กสุดครับ
อ๋อ อ๋อแต่เขาไม่เอาสักคนเลย
ไม่มีใครเอาเลยเลยครับ ไม่มีใครเอาเลยเลยพ่อแม่มันก็ไม่เลี้ยงกัน
อืม
มีผมเลี้ยงอยู่คนเดียว
น้ำใจรักด้วย
แม่ยังอยู่กับเราไหมทุกวันโอ้โชคดีมาก
แม่อยู่ครับ ไปอยู่บ้านเนี่ยที่ผมซื้อไว้นี่แหละ
โชคดีมากโชคดีมาก
ใช่ ซื้อบ้านแต่อายุ20
โห
แม่งเก่งอ่ะเนาะ
ใช่อายุ 20ตอนนั้นผมก็เริ่มเล่น ผมเห็นพ่อผมแย่ไง แล้วผมออกจากคุกมาตอนอายุ18 19แล้วออกมาเห็นพ่อแก่แบบยืนอาบน้ำแบบ จากคนมีตังค์แล้วกลายเป็นไม่มีตังค์อะไรเงี้ยก็เลยสงสารพ่อ
เอาทำไมพ่อ เหรอ
ใจก็เลยพลิกชีวิตจากที่เร็วๆอ่ะกลับมาเริ่มแบบสนใจพระทั้งที่อยู่กับพระมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยสนใจเลย
อืม
ขโมยพระพ่อขายอย่างเดียว ชีวิตไม่เคย
<laughs> จุดเริ่มต้นของ
แต่ดู
สนใจเลย
ทุกคนเลยนะ
หน้าตาแกมีอำนาจมากนะป๊าป๊า
ใช่ไม่เคยสนใจเลยไม่เคยสนใจเลยแล้วพ่อก็แก่แล้วก็รถเก่าหมดแล้วคือแกหาตังค์ประกันตัวผมบ่อยมากจนสง
อืม
โอ้โห
สารพ่อ
ซนใช่ไหมเด็กๆอ่ะ
ครับ
น่าดูเลย
เกเรใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็เลยเปลี่ยนความคิดตัวเองก็เลยมาเริ่มเนี่ยเริ่ม
ดีเนาะ
ค้าขายแรกก็ขายพระไปด้วย
ดีแล้วล่ะ
ขายเสื้อผ้าไปด้วย
เก่งเก่งโชว์เขาเก่ง
ใช่ ขายทุกอย่างครับขายไปขายมาก็เริ่มทุกอย่างพอเริ่มอายุ20เข้า21ก็เริ่มมีเงินหลักล้านแล้วก็เลยกู้ซื้อบ้าน
โอ้โห
เก่ง
ใช่
20โอ้โห
แล้วก็มาผ่านได้2 ปีมาล้มอีกตอนนี้เป็นหนี้เป็น10
เอา
ล้านเลย
โอ้โห
โอ
ทีนี้ใช่เหลิงไงเหลิงละหลงละเริง
้ อื
อ่า
หลงละเริงช่วงหนึ่งครับ
ม
แล้วก็หมดตัวเลย
อืม
เอาเงินไปทำอะไรพี่โทษเลย
หลายอย่างครับต้องมันโควิดไงมัน
อ๋อ
หลายอย่างเลยผมมี
โอ้โห
เที่ยวเมาเล่นพนันทำทุกอย่างเลย ทำเละเลยอะเละชีวิตตกเหวจะแขวนคออะ
คุ้มเลยชีวิตคุ้มแล้ว
โอ้เด็กผู้ชายก็อย่างนี้แหละ
จริง จะแขวนคอแล้วมันไม่รู้จะทำไงแล้วอะเหลือเงินอยู่ 50 บาทนั่งไว้เดี๋ยวมองฝ้า
โอ้โห เออ
แล้วก็มีคนเอาเงินมาช่วยครับแล้วก็มาได้แฟนใหม่แล้วก็แฟนพ่อแฟนช่วย
โอ้โห
อื
ให้ยืมเงินมา
ม
ทำพระผมก็เลย
จังหวะ
หยุดแล้วก็มาทำพระนี่แหละมาทำอีกมาเปิดเพจ แต่เรามีทักษะในด้านพวกนี้อยู่แล้วครับแต่ว่า
อืมพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กแล้วไง
ใช่เราไปหลงระเริงในช่วงหนึ่งช่วงโควิดอ่ะผมไม่ได้เปิดเพจไงเพราะว่าเฟซบุ๊กมันก็เงียบไปเนาะแล้วร้านพระก็ปิด
ใช่ใช่
ทำอะไรวะอะไรเงี้ย
ไปมาหาสู่กันยากไงช่วงโควิด
ก็วิ่งไปนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเราหาเงินง่ายเนาะเราซื้อมาขายไปอ่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็หลงระเริงหลงระเริงมันพอมันนานวันวันเข้ามันหมดดิ
อือหือ
อืม
รถ4-5 คันอ่ะหมดทุกวันนี้ผ่อนกุญแจเปล่าอยู่
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
ล้มแต่ว่าจะหมดหนี้แล้วแหละครับ
แต่ก็โชคชนไม่เบาแต่ฟื้นตัวง่ายนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
เก่ง อ้าวคนเราเลี้ยงก็จะแข็งแข็งจริง
ผมว่ากตัญญูครับผมว่ากตัญญูมันใช่ผมเลี้ยงดูพ่อแม่ไง
ใช่ไหมเกี่ยวกับใช่
ภูมิดี
สุดยอดสุดยอด
ก็ลูกลูกทุกคนทุกวันนี้ก็ยังแย่กันอยู่เลยไม่มีใครเอามีผมเลี้ยงดูอยู่คนเดียว
อืมนี่เรายืนได้อยู่คนเดียว
ผมเลี้ยงดูตั้งแต่คือผมเห็นเองอะผมก็เลยเปลี่ยนไงสงสารพ่อ
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ให้มันลูกเก่งเนี่ยเพราะเรามีภูมิดีเรามีประสบการณ์เราสอนลูกได้
ลูกก็ไม่ได้อยู่ผมลูกก็อยู่กับบ้านแฟนเก่าคนนึงอยู่บ้านแม่คนนึงเพราะผมต้องทำงานไม่มีเวลาเลี้ยง
อืม เกิดความสำเร็จมากเลย
ไปไปไปเดี๋ยวพี่มืด
เนาะ
โอเคครับพี่
เดี๋ยวต้องไปกราบหลวงพ่ออีแล้วหน่อยมาถึงนี่แล้ว
ครับ ยินดีครับพี่ไปไหว้เลยหลวงปู่ดีมากใช่
อืมเนี่ย ใช่ประสบความสำเร็จมากดี
ผมอยากสร้างหลวงปู่เหมือนกันแต่ว่าต้องรอเงินก่อน
ใช่ไหม
เดี๋ยวหลวงปู่ก็ให้
<laughs> สร้างถวายวัดนะสร้างองค์ใหญ่
ก็ยิ่งกับลูกกันแหละไม่ลูกก็เหมือนลูกละห่างกันแค่ปีเดียวเนาะห่างกันก็
ๆ <laughs> ใช่ครับ
ขวบเดียวเอง
พี่
ยินดีที่รู้จัก
เดี๋ยวพี่ก็ต้องตัดต่อใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวจะจัดให้ไม่ต้อง
พูดอะไรบ้างไม่รู้
เนาะ
ห่วงครับ
ครับสวัสดี
ครับเดินทางปลอดภัยนะพี่ขอบคุณ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนนะ
มากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคจ้า
นี่นะครับก็เป็นพระที่เราซื้อมาวันนี้นะครับเบียดล้อลากเลยฮะนี่ เรียกว่าเบียดล้อลากครับ หมดนี่กำไรน่าจะราวๆประมาณสัก4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เบียดจริงๆ นี่ เบียดทุกชิ้นแต่ว่าได้เป็นพระแท้นะครับนี่เราซื้อเป็นชิ้นเราก็ซื้อนะครับพี่เราไม่ได้ตีเหมาอย่างเดียวนะผมบอกก่อนผมซื้อเป็นชิ้นนะครับแต่ว่าคือราคาเราไปได้ผมก็อย่างเงี้ยอันไหนถ้าไปไม่ได้ผมก็ให้แนะนำให้พี่เขาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าราคามันจะโหดอย่างเงี้ยเราซื้อมาเราอย่างเงี้ยบางอย่างมันขึ้นบางอย่างมันลงอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อตามความเป็นจริงเนาะผมซื้อทุกอย่างขายทุกอย่างทุกหลวงพ่อไม่จำกัดหลวงพ่อครับตามหลักสากลนิยมทั่วประเทศ แต่แค่พายอดพาเก๊ผมตีเหมาให้แค่นั้นเองครับประมาณนี้นะไปแล้วครับสวัสดีครับ